อ่าวันนี้จะไปซักผ้านะครับใช้เครื่อง อัตโนมัติกันนะครับโหทันสมัยนะครับเดี๋ยวนี้ ครับ มีขั้นตอนบอกอย่างดีนะครับ ครับ ราคานะครับนี่ราคานะครับ ราคาแล้วนี่เครื่องครับตามกิโลของผ้านะตามกิโล กิโลของผ้าครับ ตามกิโล มาก็มาดูวิธีนี้ครับเอาผ้าใส่นะครับ เอาผ้าของเราใส่เสร็จนะครับนี่ผมซักเก้ากิโลนะ ใช้เวลายี่สิบห้านาที ใส่แฟบเข้าไปนะครับใส่แฟบลงไป แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม จะได้หอมๆนะครับ น้ำยาเสร็จ โอ้ย มันก็มีอะไรอีกเยอะนะนี่มี แลกเหรียญได้นะฮะ นี่นี่อะไรเนี่ย ผมก็ลองมาใช้บริการดูเครื่องแลกเหรียญนะครับ มีเครื่องแลกเหรียญเนี่ยต้องใช้เหรียญสิบนะครับเหรียญสิบหยอดเอานะครับ นี่ครับ แยกเหรียญนะก็มานี่มีเครื่องอบอีกครับเครื่องอบผ้านะ นี่เครื่องอบผ้า ก็ตามราคาของน้ำหนักผ้านะครับนี่ เครื่องใหญ่นะครับเครื่องอบ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตากแดดนะฮะเครื่องใหญ่ ครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเสร็จ ปิดผ้าเครื่อง แล้วก็มาทำการขั้นตอนแล้วจะเอามี มีน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็น ผมเลือกน้ำเย็นนะครับ แล้วก็หยอดเหรียญสิบบาทลงไปนะ ใช้เหรียญสิบบาทเท่านั้นนะ เหรียญห้าไม่ใช่ เหรียญห้าใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะ เสร็จแล้วก็จะให้เราเริ่มสตาร์ทนะ ครับ เริ่มทำงานแล้วครับ จะปล่อยน้ำออกมานะฮะ ทำการปั่นแล้วครับ นี่ง่ายนะครับโหเดี๋ยวนี้ พ่อบ้านสะดวกนะครับพ่อบ้าน ใช้เวลายี่สิบห้านาทีครับครับผมแค่นี้นะครับ พ่อบ้านสบายนะครับสมัยนี้ครับ